สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับวันนี้ผม ไม่ได้มาแดกอะไรให้ดูนะครับแต่ผมจะมา บอกว่า review ก็ได้แต่ว่าผมก็ไม่ใช่มีความรู้เรื่องกล้องนะ เรื่องประเภทพวกกล้องอ่ะแต่ว่าผมเป็นผู้ใช้งานจริง นะครับ คือผมไม่ได้มีความรู้ว่าจะต้องกล้องมันจะมีฟังก์ชันแบบไหนบ้างอะไรบ้างผมรู้แค่คร่าวๆพอ นะครับแล้วก็ผมเป็นผู้ใช้งานแล้วกันก็คือหลายๆครั้งที่ผมได้ใช้งานอุปกรณ์พวกนี้ คือผมใช้งานกับรายการหม่อมถนัดแดกนะครับบางคนก็อาจจะดูรู้ว่า ถ้าคนที่เล่นกล้องก็จะรู้ว่ากล้องแบบนี้มุมนี้ถ่ายออกมาแบบนี้มันใช้กล้องยี่ห้ออะไรยังไงนะครับวันนี้ผมมาเริ่ม review กล้องตัวแรกเลยนะครับที่ผมใช้งานจริงนะครับย้ำเลยนะครับว่าผมเป็นผู้ใช้งานจริงนะครับก็คือตัว OSMO ของ Dji นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้ก็ต้องคือตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 20,000 ตอนนั้นผมซื้อมาประมาณ 20,000 กว่าบาท 25,000 บาทตอนที่ออกมาใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ซื้อมาเนี่ยก็ คือใช้บ้างเป็นบางครั้งนะครับแล้วแต่ลักษณะงานแล้วคือเขาก็จะให้มาเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยเหมือนกระเป๋าไวโอลินนี่แหละนะครับเปิดออกมาเนี่ยแอนก็จะเจอแบบนี้ นะครับที่ล็อกกล้อง นี่แบบนี้นะครับกระเป๋าโยนทิ้งไปแล้วก็ที่ขาตั้งนี่ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับซื้อแยกนะครับทุกอย่างมันเป็นอุปกรณ์แยกหมดเลย นะผมเอามาให้ดูก่อนนะครับอันดับแรกเลยเราก็ต้องปลดล็อกกล้องก่อนนะ เปิดหน้าเลนส์ก่อน เปิดหน้าเลนเปิดล็อกกล้องนะครับมี3จุด นะปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นขาที่ใส่มอนิเตอร์ ก็คือจอต่างๆที่เราจะสามารถดูภาพได้ กล้องอยู่ที่นี่นะครับนี่คือมอนิเตอร์ก็คือผมใช้ตัว iPhone 6 ของผม ใส่เข้าไปแบบนี้ปึ๊บ นี่แล้วก็เปิดเครื่องปุ๊บมันก็จะกล้องมันก็จะหมุนไปทางทิศทางที่อยู่หน้าไม้นะครับ แบบนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องต่อ ไม่ใช่ต่อได้เลยนะครับมันต้องต่อผ่าน Wi-Fi นะ ต้องมี Wi-Fi ต่ออีก ต้องต่อเข้า Wi-Fi แล้วก็ต้องเข้าโปรแกรมของ Dji Go นะครับเป็นโปรแกรมกล้องนะของเขานะนี่ผมเปิดเครื่องอยู่ มันก็จะท่าทางไปแบบนี้คราวนี้ ตัวกล้อง OSMO เนี่ย ผมใช้งานแล้วเป็นยังไง ภาพมันก็จะได้มุมกว้างขึ้นเพราะว่ามันเป็นกล้อง ตัวเดียวกับที่ติดโดรนเนี่ยเป็นโดรนรุ่นInspire 1 นะครับก็จะใช้กล้องตัวเดียวกันเลยเพราะนั้นเนี่ยกล้องโดรนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมันเลนส์กว้างอยู่แล้วมันวายออกมันถ่ายได้มุมกว้างกว้างเยอะๆอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะนี่ผม ให้ดู อันดับแรกเลยเราก็ต้องต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นมา เป็นของ OSMO นี่ไม่ใช่ OSMO นี่นะครับ อันนี้ผมใช้งานแล้วจริงๆ มันต้องใส่ password อะไรพวกนี้ด้วย เสร็จปุ๊บ ออกมาต่อ Wi-Fi เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาเข้าแอปของ Dji Go นะฮะ Dji Go แบบนี้นะ นี่เราก็จะได้ภาพที่เห็นจากหน้ากล้องตัวนี้นะครับ เห็นไหมเห็นผมป่ะ เห็นไหมฮะ เราก็จะเห็น มันก็จะมีมุมกว้างออกมามุมวาย คราวนี้ส่วนตัวขนาดภาพเนี่ย มันก็ได้ถึงขนาด 4K นะครับ คุณภาพของภาพอ่ะ ความละเอียดอ่ะ 4K 4K เนี่ยมันก็สูงสุดแล้วตอนนี้ในบรรดากล้องทั้งหลายทั้งมวลที่ขายอยู่ในท้องตลาด อนาคตมันก็อาจจะกว้างกว่านี้ แต่ตอนนี้มันได้เท่านี้นะครับ คราวนี้ตัว OSMO เนี่ย ดียังไง คือดีในเรื่องของระบบ gimbal ของมันก็คือตัวนี้ มันจะมี 3 มอเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ ก็คือ 1 ตัวนี้ 2 3 ก็คือเวลาเดินเนี่ย เห็นไหมมันจะ smooth ไปในตัวมันเองนะครับ คือกล้องมันสามารถที่จะทำให้ภาพนิ่งขึ้น เวลาเราเดินหรือเราเคลื่อนไหว หรืออะไรต่างๆ เนี่ยสังเกตดูนะ มันก็สามารถใช้รีโมทคอนโทรลได้จากนิ้วมือเรานะครับ ขึ้นลงเงยหน้าอะไรประมาณนี้มันได้หมดนะ แล้วก็ภาพเนี่ยมันก็มีพวกฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับในแอปของ Dji ทุกอย่างเนี่ยมาดูดีเพียงแต่ว่าบางทีเวลาเราเล่นหน้ากล้องเนี่ย เวลาเราถ่ายเซลฟี่นะครับ นี่ผมถ่ายเซลฟี่นะ เวลาผมถ่ายเซลฟี่เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มให้กดนี่สมมติตรงนี้ผมอยู่หน้ากล้องนะ สมมติผมอยู่ข้างหน้านี่นะหน้าจอมอนิเตอร์เนี่ย กล้องมันก็จะกลับไปให้อย่างนี้เห็นไหมฮะ อันนี้เรากด control เป็น2ทีมันก็จะกลับมาดูเดินหน้าเหมือนเดิม นี่ผมแค่กลับโหมดให้ดูเฉย เปรียบเทียบให้ดูเฉย เพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของเซลฟี่ คือในการที่เราถ่ายแบบเนี้ย ถ่ายด้านหน้าเนี่ย ธรรมดาปกตินะไม่เป็นไร อันนี้ดี ดูดีทีเดียว แสงเสริงสวย ทุกอย่างดูดี perfect ไม่มีปัญหานะครับ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของเซลฟี่นะครับ เวลาเรากลับกล้องมาแบบนี้เพื่อเซลฟี่เนี่ย เราจะหลอกตาเราเนี่ยจะต้องมองแต่มอนิเตอร์ มันจะไม่มองที่กล้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันจะตามันจะเนี่ยไปไปมามาอย่างเงี้ย เนี่ย ไปไปมาๆอย่างเงี้ยบางทีเราก็หลงลืมนี่คือปัญหาของเจ้ากล้อง OSMO อันดับที่1เลยนะครับก็คือเรื่องของการเซลฟี่ นะฮะเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็จะมองจริงๆถ้ามอนิเตอร์มันอยู่นี่ผมก็จะมองมอนิเตอร์ไงตามธรรมชาติของมนุษย์อ่ะเราจะต้องมองมอนิเตอร์มันแต่เจ้า DJI ตัวเนี้ย OSMO เนี่ยกล้องมันอยู่สูงขึ้น นะครับมันก็เลยทำให้บางทีเราไม่ได้มองที่กล้องเราจะไปธรรมชาติเราจะไปมองที่มอนิเตอร์เพราะนั้น เนี่ยสายตามันก็จะอยู่ที่มอนิเตอร์มันก็จะดูหลอกๆหน่อย นะดูหลอกๆบ้างเราคือเราไม่เห็นในตัวกล้องแล้วก็ control เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการ control กล้อง เพราะถ้าสมมุติเราเอียงไปเอียงมาเงี้ยกล้องมันก็จะตามมามันต้องใช้เวลาหน่วงของมัน นะครับ หน่วงของมันนี่ก็คือว่ามันจะต้องเวลาเรา pan ซ้ายขวาอย่างเงี้ยเนี่ยเรากดตัวนี้ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยบางทีมันเร็วๆเนี่ยไม่ได้ นะครับเร็วๆไม่ได้ เนี่ยเราก็ pan ไปแต่จะมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือเรื่องเซลฟี่และปัญหาใหญ่ที่สุดรู้ไหมอะไร เดี๋ยวผมต่อให้ดูปัญหาใหญ่ที่สุดของ Dji OSMO ตัวนี้ เรื่องระบบเสียงนะครับ ระบบเสียงมีปัญหามาก มีปัญหามาก เดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวผมต้องต่ออุปกรณ์เพิ่มก่อน พวกนี้คือกล้องที่มันมาจากตัวเนี้ยที่มาจากด้ามมาเลยเนี่ยนะครับมันก็มีระบบเสียงด้วย ระบบรับเสียงด้วยแต่ว่าเสียงจะเบามากแล้วก็เสียงบางครั้งเนี่ย มันดูเหมือนไฟช็อตเลยอ่ะ ก็พยายามแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาด้วยวิธีไร ก็ซื้อไมค์แยกนะ ซื้อไมค์แยกเนี่ยที่เจ้า DJI เนี่ยที่ศูนย์ DJI เขาก็มีขาย ไมค์ตัวเนี้ย ก็อีก 3,000 กว่าบาทประมาณ 3,600 ได้มั้ง นี่ ไมค์ตัวนี้ นะครับก็จะมีไมค์ที่มีขนแมวมาด้วยนะครับกันลมแล้วก็มีที่ใส่คราวนี้เราก็ต้องมาซื้ออุปกรณ์อีกสิ อุปกรณ์พวกนี้ก็คือเป็นที่เสียบใส่ไมค์ นะครับใส่ไมค์เข้าไปที่ด้ามมันเนี่ยจะทำไงดี ก็ต้องซื้อเพิ่มอีกไอ้พวกนี้ก็ตัวละเป็นพันสรุปแล้วก็ซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะ อุปกรณ์เพิ่มแล้วหายไหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมต่อให้ดูอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา อันดับแรกเลยเราต้องถอดตัวนี้ก่อนตัวที่เป็นจอมอนิเตอร์ที่ตัวเป็นก้านที่ใช้ใส่จอมอนิเตอร์ออกมานะครับเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาต่อไอ้ตัวด้ามนี้เพื่อที่จะใส่อุปกรณ์เพิ่มไปนะครับด้ามนี้มันก็จะมีที่หมุน DJI มันก็ทำมา เพื่อที่จะให้เรา สามารถดัดแปลงอุปกรณ์ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใส่ไมค์นะเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปก่อน ปึ๊บ ใส่ไมค์เข้าไปก็คือเสียบไมค์ได้เสียบไฟได้ นะก็จะมีช่องให้เสียบไฟด้วยไฟดวงเล็กๆของเขาจะมีตรงนี้ ก็จะมีไฟเขาขายด้วยของที่ Dji แต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อเขานะครับเขาก็คงจะมาขายแบบเป็นพวกซัพพลายเออร์ที่เขาตกลงที่จะผลิตให้ Dji ได้ใช้นะครับคงจะมี ในเรื่องของราคาที่ถูกลงถ้าซื้อที่อื่นแต่จำเป็นไหมก็คุณใช้ไฟอะไรก็ได้แต่ว่าในไฟของมันเนี่ยก็ คือถ้าเป็นการถ่ายกลางวันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับมันสู้ได้สบาย สบายมาก แล้วก็สามารถซื้อฟิลเตอร์เพิ่มได้ด้วยนะครับฟิลเตอร์นี่คือฟิลเตอร์แยก ตอนนี้ผมเอาอันนี้ก่อนนะก็คือเนี่ยสามารถต่ออุปกรณ์ให้ดู ว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ต่ออุปกรณ์เพิ่มไปปึ๊บ ต่ออุปกรณ์เพิ่มเสร็จปุ๊บอันนี้คืออุปกรณ์เสียงอันนี้ก็จะครบชุดเขาละ ก็คือมีเสียงเข้ามาแล้วก็จิ้มตรงนี้เลยตรงกลางเนี่ยนะ ปึ๊บเรียบร้อย อันนี้มันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะเวลาเราถือไปถ่ายก็จะมีทั้งภาพเสียงมอนิเตอร์ครบ นะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย สำหรับคนที่ถือ เห็นไหมฮะ คราวนี้ มันมีปัญหายังไง อันดับแรกเลย ต่อให้ ต่อกับไมค์ตัวนี้แล้วนะครับผมก็ใช้ในการถ่ายทำรายการหม่อมมาหลายเทป ส่วนใหญ่ คือส่วนใหญ่เลยนะ มีปัญหาตลอดในเรื่องของเสียงระบบเสียงไม่ว่าผมจะเพิ่มลดเกณฑ์ เพิ่มเกณฑ์แต่จริงๆเนี่ยไมค์เนี่ยมันไวต่อเสียงไวต่อการรับเสียงมากเราก็ลดเกณฑ์ลงไปเพื่อไม่ให้มันแตกเพราะมันจะมีเกณฑ์บอกเดี๋ยวผมทำให้ดู มีเกณฑ์บอกว่า คุณจะใช้เกณฑ์ไหน เดี๋ยวนะครับ นี่อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่มันจะมีส่วน ปัญหาก็คือนี่เห็นเกณฑ์ไหมเห็นไหม เห็นที่มัน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมฮะมันขึ้นแดงเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเส้นนี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ ฮัลโหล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 เห็นไหมขึ้นแดงทั้งที่ผม เกณฑ์น้อยต่ำสุดแล้วเดี๋ยวผมให้ดูประมาณ34เกณฑ์เองเห็นไหม นี่คือการตั้งค่าของเสียงนะครับ34ซึ่งมันน้อยมากต่ำมากมันก็ยังรับเสียงให้แบบ เสียงมันก็เกินเกณฑ์อยู่ดีเห็นไหมฮะมันจะมีสีแดงขึ้น ฮัลโหลน่ะสีแดงอันนี้คือเกินเกณฑ์เกินเกณฑ์มันจะมีปัญหาไง เวลา ถ่ายอยู่แล้วมันช็อต มันก็คือเกินเกณฑ์ปุ๊บเนี่ยเสียงมันก็จะแบบ มันเหมือนจังหวะที่มันช็อตอะตอนที่มันเกินเกณฑ์ซึ่งเราก็พยายามลดเกณฑ์ลงต่ำๆนะครับก็มีปัญหาอีก อ่ะลดไป22ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลก็ยังเกินเกณฑ์อยู่เห็นไหม เห็นไหมฮะดูตรงนี้สังเกตตรงนี้ก็ยังเกินเกณฑ์ตลอด มันมีปัญหามากอะในเรื่องของเสียงนะกับตัว OSMO ตัวนี้ นะฮะมีปัญหาตลอดผมไม่ว่าผมจะใช้ไมค์แบบ wireless ก็เถอะนะครับไมค์ wireless ก็จะเป็นแบบนี้ นะ เจ้าไมค์ wireless ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนจากตัวที่เป็นขนแมวมาเป็นตัวนี้นะ ก็จะมีปัญหาอีกเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม เสียงเนี่ยคือจะต้องเกินเกณฑ์ตลอดอ่ะคือมันจะช็อตตลอดอ่ะไม่ว่าคุณจะเปิดต่ำแค่ไหนก็จะมีปัญหาอันนี้ผมได้ปรึกษากับทางศูนย์ Dji ตลอดเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้ใช้งานจริง ผมไม่ได้เป็นคนที่ review เรื่องกล้อง แบบที่เป็นมืออาชีพก็จริงนะครับพวกนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า เขาใช้กันจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขา review กันเยอะมากเลยแต่ตัวผมเองเนี่ย ใช้จริงอุปกรณ์พวกนี้คือผมใช้อะไรผมจะรู้เลยว่ามันมีข้อเสียยังไงข้อด้อยยังไง ข้อดียังไงข้อดีคือภาพสวยมาก กว้างเหมือนเราได้ถ่ายมุมกว้างขึ้นน่ะ แล้วก็ความ smooth ของมันน่ะได้ระดับหนึ่งนะครับถ้าเดินเร็วหรือเดินเร็วมากขึ้นหรือวิ่งเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่แต่มันก็ได้ระดับหนึ่งอ่ะเพราะว่าจริงๆรายการผมมันก็แค่รายการอาหารเล็กๆธรรมดาเองไม่จำเป็นต้องใช้ อุปกรณ์พวกนี้ด้วยซ้ำแต่ผมอยากใช้เพราะว่าผมอยากให้รายการผมมันมีคุณภาพมากขึ้นนะแต่ครั้นี้เนี่ยเวลามาใช้เนี่ย คือมันเป็นอุปกรณ์ใหม่คือ ที่ใหม่สำหรับบางคนแต่มันออกมาประมาณพักหนึ่งแล้วประมาณเกือบครึ่งปี เกือบปีอ่ะไม่ถึงปีดีและที่สำคัญ Dji มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือผมซื้อมาใหม่ๆเลยตอนนั้นน่ะก้านตัวนี้นะครับ เสีย ก็คือมีปัญหาเรื่องของระบบไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวปลั๊กตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย ไอ้ตัวปลั๊กตัวเนี้ย มันหลวมมันทำให้ระบบเสียงเนี่ย มันไม่สามารถต่อเข้ากับไมค์ได้เลยไมค์เสียงไม่ออกตอนที่ผมซื้อมาใหม่สรุปว่าผมก็ส่งซ่อมไป ประมาณถึงวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยประมาณครึ่งปีแล้วผมยังไม่ได้ของเลย ทำให้ผมต้องมาซื้อด้ามตัวนี้ใหม่อีก10,000 กว่าบาท คือมันมีปัญหามากคือ Dji เนี่ยซ่อมของช้ามาก ห่วยแตกบอกเลยขอตำหนิเลยฮะห่วยแตกคือหนึ่งเลยเรื่องเสียงเนี่ยคุณแม่งโคตรห่วยเลยห่วยชิบหายคือผมเข้าใจแหละคุณพยายามจะสร้างกล้อง ขึ้นมาพัฒนากล้องขึ้นมา ให้มันดีก็คือในให้มันเอาระบบของ เขาเรียกอะไรระบบของโดรนมาใช้อ่ะ คุณอยากให้มันเป็นระบบของโดรนมาใช้อ่ะคือมันสามารถที่จะ control ได้ในภาพเคลื่อนไหวนะครับ control ได้ทุกอย่างนะเป็นเหมือนโดรนอ่ะ มันสามารถที่จะมีตัว gimbal เข้ามาควบคุมให้มันนิ่งขึ้นแต่คุณไม่พัฒนาเรื่องเสียงเลยคือบอกตรงๆนะการที่คุณเอาไมค์มาเสียบตรงเนี้ย และเสียบเข้าเสียบออกเนี้ยเสียบบ่อยๆหลวมฮะปลั๊กตัวเนี้ยหลวมแน่นอน และไอตัวใหม่ที่ผมซื้อมาตัวแรกเลยเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้งานเลยแม่งพังแล้วเพราะตอนนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมยังไม่ได้ซื้อไมค์ผมใช้ไมค์ติดกล้องมันซึ่งแม่งใช้ไม่ได้เลยห่วยแตก บอกเลยว่าห่วยนะครับและผมก็ พยายามดิ้นรนที่จะหาอุปกรณ์เพิ่มซึ่ง Dji เขาก็เพิ่งเอาเข้ามาด้วยตอนนั้นก็พอมาซื้อไมค์ตัวนี้ปุ๊บพอเสียบเข้าไปปุ๊บพังแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ได้ใช้เลย สรุปส่งซ่อมไปผมก็รอไปจนถึงวันนี้ทุกวันนี้6 เดือนแล้วผมยังไม่ได้ไอ้ตัวด้ามตัวนี้เลยที่มันเสียบ ที่มันมีปัญหาเรื่องความหลวมของปลั๊กตัวเนี้ยข้างในเนี่ยนะก็ยังไม่ได้ของแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า Dji ทำส้นตีนอะไร คือของกูก็ยังมีประกันอยู่แต่มึงซ่อมช้ามากซ่อม6 เดือนแล้วกูจะใช้อะไรตอนนั้นคือผมเหลือแต่กล้องตัวนี้แล้วก็ไมค์ก็ซื้อมาแล้วด้ามตัวนี้ผมทำไงอ่ะผมก็ต้องซื้อใหม่ซื้อใหม่อีกแม่งก็อีก10,000 กว่าบาทกลายเป็นกูซื้อแพงกว่าคนอื่นทันที ซึ่งมันตลกมากอ่ะ แล้วพอเอาซื้อมาใช้ใหม่ปุ๊บก็มีปัญหาเรื่องเสียงอีก คือเรื่องภาพกูไม่ว่ามึงเลยแต่เรื่องเสียงมึงนี่เหี้ยมาก คือไม่ว่ากูจะซื้อไมค์ส้นตีนอะไรของมึงมาเนี่ยมึงแนะนำกูมากูซื้อหมดนี่กูก็ซื้อตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันแถมมาให้ด้วยเนี่ย ดูดิ ไอ้เหี้ยตลกปะ คือมึงดีไซน์อุปกรณ์มาแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งเหมือนไส้ติ่งยังไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งส่วนเกินอ่ะ <laughs> คือมัน <laughs> ผมตลกมากเลยอ่ะแล้วก็ ไมค์ตัวนี้เป็นเหมือน wireless อ่ะที่เป็นไวสายที่อยู่เนี้ยมันก็ใช้ไม่ได้เกินเกณฑ์หมดคือเสียงไม่ว่าจะพัฒนายังไงมันเกินเกณฑ์หมดผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะแก้ไขไงผมแก้ไขได้วิธีเดียวกูขายทิ้งเดี๋ยวผมจะขายทิ้งนะครับ มีเดี๋ยวผมจะไปลงเว็บขายทิ้งแล้วกันก็ขายแม่งในราคาที่ต่ำกว่าทุนคือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมขาดทุนกับ OSMO ตัวนี้คือได้แค่ภาพแต่ไม่ได้เสียง นะครับเพราะผมมาทำรายการเนี่ยเพราะนั้นรายการมันต้องมีเสียงแต่ใครที่จะใช้แค่ภาพเนี่ยผมว่ามันโอเคเลย นะครับมันโอเคเลยนะก็ review จบแค่นี้แหละอุปกรณ์อื่นๆก็ไม่มีอะไรมากมันก็มีคือทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะต่อเพิ่มได้อะไรได้คือมันขายแยกหมดเลยคือ กูว่ามึงอย่าเพิ่งพัฒนาอย่างอื่นอะมึงไปพัฒนาเสียงให้มันได้ก่อนนะครับคนอย่างพวกกูจะได้ซื้อมึงได้อีกนะครับแต่นี่กูต้องมาขายทิ้งเพราะว่าเสียงมึงมีปัญหา กูหลายเทปในหม่อมถนัดแดกใครดูที่มีปัญหาเรื่องเสียงนั่นแหละครับคือ OSMO แม้กระทั่งเทปแสนซับที่เราไปถ่ายกันบนเรือยอชต์นั่นน่ะที่มีปัญหาเรื่องเสียงหมดเลยทำให้ผมไม่พอใจอย่างมาก เพราะมันไม่สามารถแก้ไขได้แล้วคือกลายเป็นว่าอ้าวกูซื้อมาอุปกรณ์แม่งไอ้เหี้ย อุปกรณ์ก็หลายหลายหมื่นน่ะเกือบครึ่งแสนแหละแม่งแต่กูมีปัญหาเรื่องเสียงเนี่ยทำให้หมดอารมณ์ในการทำงานเพราะขายทิ้งแม่งเลยจบนะไปละสวัสดีครับวันหลังจะมา review ตัวอื่นให้ดูใหม่นะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้คิดโจมตีใครหรืออะไรยังไงกับใครนะครับไม่มีใครจ้างผมได้นะครับแล้วก็ ไม่มี ใครที่สามารถมาชี้นำผมได้ผมใช้ของผมเองนะครับและผมก็รู้ว่าอะไรคือดีและไม่ดีด้วยตัวผมเองนะครับเพราะผมใช้จริงนะครับสวัสดีครับ